ง่ายที่สุดเลยนะครับ ความหลากหลายของสกุลหวายของผมเนี่ยถ้าถามว่ามีกี่แบบกี่สี ถ้าลองเปรียบเทียบกันนะครับ สีสันที่มีความหลากหลายที่เรามีขายอยู่เนี่ยนะฮะถ้ามา ดูเล็งกันจริง ๆ พิจารณากันจริงๆเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่ต่ำกว่า 30 แบบสำหรับกล้วยไม้สกุลหวาย
อือฮึ
ก็จะมีหลายเฉดสี
อืม
สีขาว สีแดง แดงอมเหลืองอย่างที่คุณต้องถือ ตรงนี้เป็นสีชมพูนะฮะ
อันนี้เห็นบ่อยเลย
ชมพูก็มีหลายเฉดสีเนี่ยพวกนี้
ครับ
ถามว่าเราอาจจะเห็นบ่อย แต่เป็นลักษณะเป็นอะไรที่คลาสสิกอมตะ
ใช่
ใช้ได้เรื่อยๆตลอดไปนะฮะ
เลี้ยงง่ายด้วยครับ
ก็จะมีอะไรที่เหมือนกับมีลูกผสมใหม่ๆออกมาสีชมพูเนี่ยถามว่าชมพูมันก็มีชมพูหลายเฉดสี
อือฮึ
นะฮะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะโล่งนะฮะเรียกว่าปลอดโปร่งแล้ว คอนเซปต์หลักของเราที่สำคัญมากๆคือ เป็นอิสระสำหรับท่านลูกค้าคือเราพนักงานขายนะครับคนของแอลคิดเนี่ยจะไม่เข้าไปกดดันลูกค้าท่านจะเข็นรถเข็นหายไปชั่วโมงหนึ่งนะฮะเราก็จะไม่เข้าไปกดดันท่านจะซื้อ
อืม
มาอยู่ชั่วโมง2ชั่วโมงจะซื้อต้นเดียวซื้อ10ต้นเราก็ไม่เคยถาม <laughs> ว่าตรงนี้เราต้องการให้ตรงนี้เป็นแหล่งที่ว่า relax พักผ่อนนะฮะ
อืมครับ
วันนี้ท่านซื้อมากซื้อน้อยไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญคือในครั้งต่อไปถ้าท่านจะใช้กล้วยไม้ท่านจะนึกถึงเรานะฮะตรงนี้เดี๋ยวไปดูกล้วยไม้สกุลแคทริยากัน
ครับ
สำหรับกล้วยไม้สกุลหวายเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูแคทริยาอย่างที่บอกว่าผมก็จะมีจัดใส่เป็น packaging เป็นลังไม้ไว้อย่างนี้นะฮะก็จัดรอเลยนะฮะ
อืม
ในราคาที่ราคาย่อมเยามากๆสำหรับท่านลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปจัดเองให้เหนื่อยนะครับบางท่านมีจัดเลี้ยงที่บ้านจะหากล้วยไม้ไปประดับตกแต่งก็สามารถจะผมเนี่ยมีจัดไว้หลายแบบนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นน็อกระบบน็อกดาวน์เลยท่านซื้อมาใส่รถกลับไปบ้านก็ตั้งวางได้เลยสวยๆอย่างนี้นะฮะ
อือฮึ อืม นี่ครับ
มีหลายแบบตรงนี้ ก็เป็นกล้วยไม้สกุลแคทริยาครับคุณต้องครับ
แคทลียานะครับ
ตรงนี้
แคทลียานี่จะมีลักษณะแตกต่างจากสกุลเดนโดเบียมไงบ้างครับ
นะฮะ ก็แคทริยาก็เป็นกล้วยไม้ที่ดอกใหญ่แคทริยามีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่แต่สีสันจะฉูดฉาดนะครับแล้วก็จะติดมีกลิ่นหอมด้วยนะฮะแคทริยาเนี่ย
อืม
จะได้ความหรูหรานะฮะหรูหรากว่าสกุลหวายเดนโดเบียมแต่แคทริยาก็อาจจะเลี้ยงยากกว่านิดนึงนะครับแต่ตรงนี้เราก็จะมีแคทริยาลูกผสมหลายๆแบบหลายๆสีนะฮะสีชมพูสีเหลืองสีส้มนะฮะสีเขียวสีขาวมีเยอะแยะแคทริยาก็มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่แคทริยาดอกใหญ่เนี่ยอาจจะเวลาเลี้ยงจริงๆอาจจะออกยากกว่านิดนึงสำหรับแคทริยาตอนหลังในตลาดเนี่ยเขาจะนิยมเล่นเป็นแคทริยาดอกเล็กนะฮะดอกที่ไม่ใหญ่มากแต่พวกแคทริยาดอกเล็กดอกขนาดกลางเนี่ยจะออกเก่ง
อืม อ
เลี้ยงง่ายอือกง่ายดีนะฮะแต่ดอกใหญ่ก็ยังเป็นที่ได้รับความนิยมมากๆอยู่นะครับ
ม ครับ
มีหลายแบบหลายสีนะฮะ อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่าแคทริยาดอกเล็กดอกกลางนะฮะ อย่างนี้จะเรียกว่าออกง่ายพวกดอกเล็กดอกกลางพวกนี้จะออกง่าย นี่ อย่างตัวนี้นะฮะ ต้นนี้เนี่ยพวกนี้เรียกว่าดอกเล็กดอกกลาง
อ๋อ
จะออกง่าย
อันนี้เรียกว่าดอกใหญ่นะครับ
ดอกจะใหญ่กว่าอย่างพวกดอกเล็กดอกกลางนี้จะออกง่ายแล้วก็บางต้นออกเป็นพวงเลยออกทีหลายๆดอกเลยนะฮะ
อืมอ๋อใช่ครับ
ใช่ตรงนี้แคทยาก็มีหลายแบบแล้วค่อนข้างจะติดมีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสกุลกันนะครับไปดูสกุลแวนด้ากันนี่แต่ถ้าเวลาแนะนำท่านลูกค้านะครับเวลาเลือกซื้อกล้วยไม้เนี่ยเลือกที่ว่าอาจจะเพิ่งเริ่มแย้มบานหรือว่าเลือกลักษณะที่ว่าเป็นตูมใหญ่ๆกำลังจะบานนะฮะบางทีท่านลูกค้าบางท่าน
ครับ
ก็ชอบเหมือนกับเอาไปใช้งานเลยก็ชอบก็เหมือนกับว่าเลือกซื้ออย่างบานเลยแต่ก็ต้องระวังนิดนึงคือบานเนี่ยคือเพิ่งเริ่มบานไม่ใช่ว่าบานจัดบานเยอะนะฮะ
บานแล้ว อืมครับ
ตรงนี้ก็แต่ถ้าเวลา
ให้ไปบานต่อที่บ้านเนาะครับ
ใช่แต่ถ้าเวลาลูกค้าของผมเนี่ยเวลาท่านเลือกซื้อไปแล้วในส่วนของ packing ทีมงานที่ทำการแพ็คอยู่เนี่ยเขาก็จะช่วยดูแล้วถ้าท่านลูกค้าเลือกไปบางต้นที่มันเหมือนกับว่าบานจัดบานเยอะไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทักลูกค้าว่าพี่ต้นนี้มันบานเยอะไปแล้วนะอย่าพึ่งเลย
ครับ อืม อืม
นะครับก็จะมีการดูแลในส่วนนั้นอีกส่วนหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็เป็นสกุลฟาแลนออปซิสตรงนี้เป็นสกุลเขาเรียกว่าแคระนะฮะอย่างฟาแลนออปซิสเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นไซส์ปกติที่ว่าดอกใหญ่ๆช่อยาวๆตรงนี้ก็เป็นสไตล์เรียกว่า
ครับ อืม
กึ่งแคระคือต้นไม่ใหญ่มากแต่จัดแล้วเนี่ยได้ความน่ารักนะฮะพวกนี้ไม่ต้องใหญ่มากแต่น่ารักดูดี พวกนี้ นะฮะเวลาจัดกระถางใส่เซรามิกนะฮะใส่กระเช้าอะไรสวยๆเนี่ยใส่ไปสัก
ครับ
3-4 ต้นเนี่ยก็ดูหรูหรามีระดับแล้วนะครับตรงนี้ฟาแลนออปซิสฮะเป็นลักษณะกึ่งแคระตรงนี้ก็ฟาแลนนี่ก็เลี้ยงไม่ยากนะเรียกว่าจะคือการดูแลเนี่ยค่อนข้างจะง่ายด้วยซ้ำเพราะว่าฟาแลนของเราเนี่ยเครื่องปลูกคือเป็นเขาเรียกว่ามอสนะฮะ
อืม ครับ อ่าฮะครับ
ใช้มอสในการปลูกตรงนี้เนี่ยเวลารดน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยจะเก็บความชื้นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
อืม
นะฮะรดน้ำไปครั้งหนึ่งมอสจะเก็บความชื้นได้ประมาณสัก1สัปดาห์เพราะฉะนั้นไม่ต้องรดน้ำบ่อย
ครับ
รดครั้งเดียววางตั้งโชว์ไว้สวยๆได้เลยนะครับ
อันนี้เวลาจะรดน้ำมันนี่ก็คือเอาสเปรย์มาสเปรย์บริเวณลำต้นถูกไหมครับ
ได้นะฮะจริงๆเหมือนกับว่าเรียกว่าอาจจะเป็น น้ำแก้วหนึ่งนะฮะตักน้ำแก้วหนึ่งหรือฝักบัวรดน้ำก็ได้
ครับ
ลดไปที่ตัวเครื่องปลูกตรงนี้เลยในกระถางของเขานะฮะตรงนี้เทไปเลยให้เครื่องปลูกตรงนี้นะฮะเปียกน้ำให้หมดนะฮะ
อืม
พอเขาเปียกน้ำเต็มที่เนี่ยเขาจะเก็บความชื้นอยู่ได้
ครับ
7-10 วันนะฮะตรงนี้เลี้ยงง่ายมากสกุลฟาแลนนะฮะก็มีสีเหลืองมีอะไรก็มีหลายสีนะฮะสีขาวดอกใหญ่ก็มีนะฮะตรงนี้ก็มีลูกเล่นสีเหลืองเหลืองจุดเหลืองเป็นลายสีส้มชมพูชมพูจุดอะไรมีเยอะแยะตรงนี้
อืม ก็ดูแลง่ายนะครับ ก็สวยที่ความหลากหลายเนาะครับ
ใช่สีเนี่ยฮะบางคนก็ชอบสีอ่อนบางคนก็ชอบสีเข้มๆ
อืม
ตรงนี้ไปดู
ครับ
แวนด้ากันนะครับ เดี๋ยวแนะนำคุณต้องก่อนนิดนึงตรงนี้เป็นมุมเครื่องดื่มนะครับขาดเสียไม่ได้เลยเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งที่ว่าผมเนี่ยจะมีมุมเครื่องดื่มไว้บริการท่านลูกค้าก็จะมีน้ำเย็นๆนะครับอยู่ในแก้วพลาสติกพร้อมดื่มอย่างนี้นะครับแล้วก็มีมุมเครื่องดื่มนะฮะกาแฟสำเร็จโอวัลตินนะฮะเป็นกาแฟเป็นอะไรเครื่องดื่มร้อนๆถ้าลูกค้าเวลาขับรถมาเดินทางมาไกลๆเหนื่อยๆเนี่ย
อืมครับ เหนื่อยๆ ครับ
จะมาเบรกนะฮะทานน้ำทานเครื่องดื่มทานกาแฟก่อน
ครับ
เป็นการเรียกว่าทำให้ตัวเองสดชื่นแล้วหลายๆท่านเนี่ยมีความสุขมากๆในการชงกาแฟแล้วก็จิบกาแฟเดินช้อปปิ้งเข็นรถเข็นช้อปปิ้งกล้วยไม้
อืม มาถึงแวนด้านะครับ
ตรงนี้เป็นสกุลแวนด้านะฮะ สกุลแวนด้า
แวนด้านี่จะมีลักษณะเด่นยังไงบ้างครับ
แวนด้านี่ก็เป็นเรียกว่าดอกใหญ่สีสันสีแรงนะฮะสีฉูดฉาดนะครับแล้วก็มีความคลาสสิกนะฮะแวนด้าลูกผสมแวนด้าก็หลายท่านอาจจะรู้จักว่าฟ้ามุ้ยนะครับก็เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากนะครับสวยแล้วก็โทนดอกใหญ่สีสันแรง
อืม
นะฮะตรงนี้
สีเข้ม
สีเข้มนะฮะมีหลายแบบสีบลูสีม่วงสีม่วงอ่อนอะไรก็คือมีหลายเฉดมีสีแดงสีชมพูสีเหลืองนะฮะมีหลายเฉดแต่ช่วงนี้โทนสีนี้จะออกเยอะหน่อยแวนด้าก็เป็นอะไรที่นิยมนะฮะสีเหมือนกับว่าสีเข้มข้นดีนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปดูไม้ป่ากล้วยไม้ป่าเป็นกล้วยไม้สกุลช้างเดี๋ยวไปชมทาง
พวก มีกลิ่นหอมไหมนะครับท่านผู้ชม
ใช่กล้วยไม้สกุลช้างกล้วยไม้ป่ามีกลิ่นหอมนะครับ นี่ กล้วยไม้ช้างนะครับ อย่างนี้ยกอันนั้นมาด้วยนะฮะลองชมกันตรงนี้เป็นกล้วยไม้สกุลช้างนะครับ ตรงนี้ ช้างป่าเขาจะเรียกกันช้างป่าแต่อันนี้ไม่ใช่ช้างที่ผมไปขโมยมาจากป่านะ <laughs> ก็เป็นช้างลูกผสมนะฮะรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะอยู่ป่าแต่ตรงนี้ก็เป็นช้างลูกผสมที่เราพัฒนามาแล้วในการผสมนะฮะทำให้เขามีความพัฒนาคุณภาพมากขึ้นลักษณะดอกเนี่ยอาจจะใหญ่ขึ้น
ครับ
ลักษณะดอกเนี่ยอาจจะแน่นเป็นพวงมากกว่าที่เคยอยู่ในป่าในรุ่นของปู่ย่าตายายนะครับตรงนี้
รากอากาศก็จะใหญ่
ช้างข้อดีของช้างกึ่งรากอากาศเหมือนกัน
ครับ
ข้อดีของช้างนี่คือเลี้ยงง่ายนะฮะ
อืม
เลี้ยงง่ายตายยากเพราะขนาดอยู่ป่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้มาเลี้ยงตามบ้านเนี่ยยังไงก็รอดอยู่แล้วกล้วยไม้ช้างก็จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าก็ชอบช้างนี่เขาขายกันที่ว่าถ้าต้นใหญ่เนี่ยจะมีราคาเพราะว่าช้างเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่โตช้านะฮะ
ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่นะฮะนี่ดอกเริ่มบานเยอะแล้วแต่อย่างนี้ก็ต้นใหญ่อย่างนี้เลี้ยงมานะครับ ไม่ต่ำกว่า7 ปีกว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีขายช้างเนี่ยถามว่าดอกโรยแล้วนะแต่ก็ยังขายได้ราคานะฮะเพราะเขาดูที่ไซส์ต้นกัน
อืม อืม ครับ
เพราะว่ามันนานกว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้
อย่างนี้เนี่ยทาง Air Orchid เนี่ยมีต้นไม้ไฮไลท์อะไรบ้าง
มีนะครับตรงนี้ก็จะมีคือกล้วยไม้เนี่ยเรามีลูกผสมใหม่ๆออกมาที่เป็นตัวที่เราเนี่ย ภูมิใจเนี่ยมีหลายต้น
ครับ
แต่ก็จะมีไฮไลท์อยู่ต้นหนึ่งที่เป็นพันธุ์พิเศษนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นกล้วยไม้พันธุ์พระนามเป็นกล้วยไม้ลูกผสมใหม่ของคุณพ่อนะครับของคุณแอร์เนี่ย
อืม ครับ
ที่ถวายเข้าไปแล้วได้รับพระเมตตาได้รับพระราชทานชื่อกล้วยไม้พันธุ์ใหม่จากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระองค์ท่านนะครับทรงพระราชทานชื่อตั้งชื่อกล้วยไม้พันธุ์ใหม่ให้กับสวนกล้วยไม้
อืมครับ ครับ
Air Orchid ของเรานะครับ ชื่อว่ากล้วยไม้พันธุ์ชมพูนครินทร์
อืมครับน่าสนใจมากครับไปดูกันครับ
นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ
ครับ
ต้องการอะไรพี่อันนี้ชงได้เลยบริการฟรีครับกาแฟเครื่องดื่มนั้นช้อนนี้ได้เลยน้ำเย็นอยู่ในถังสบายมาก นี่คือกล้วยไม้พันธุ์พิเศษพันธุ์ใหม่นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับต้นชมพูนครินทร์นะครับ
ใช่ครับที่ว่าเป็นกล้วยไม้ ลูกผสมพันธุ์ใหม่นะครับที่ได้รับพระราชทานชื่อมา
ครับ ครับ
กล้วยไม้พันธุ์ชมพูนครินทร์
ครับ
นะครับตรงนี้
อันนี้จะมีลักษณะพิเศษยังไงบ้าง
เป็นลักษณะสีขาวอมชมพูนะครับน่ารักลงตัวมากๆเลยเป็นชมพูนะครับ
ละเลื่อนละเลื่อนนะครับ
นะฮะยิ่งอากาศในตอนเช้าเย็นๆนะฮะอากาศเย็นๆในตอนเช้าเนี่ยสีจะเข้มกว่านี้
อื
ยิ่งถ้าประดับไว้ในห้องแอร์นะครับสีจะเข้มขึ้นก็เป็นสกุลที่น่ารักนะฮะเลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกสวยงามตลอดทั้งปี
ม ครับ อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากๆว่าเป็นกล้วยไม้ ที่สวยลงตัว
อืม
นะฮะเลี้ยงง่าย ตรงนี้ก็มีตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะครับเพิ่งเปิดตัวจัดจำหน่ายไปเมื่อเดือน
ธันวา
ธันวาคมนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกับว่าทางสวนเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าตั้งใจนะครับบริจาคกล้วยไม้ 10,000 ต้นอย่างน้อยนะฮะในครั้งแรกตรงนี้อย่างน้อย
อืม ครับ
10,000 ต้นแล้วก็ให้ทางท่านลูกค้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าร่วมกันช่วยกันทำบุญนะครับตรงนี้ก็เหมือนกับว่าในราคาต้นละ100 บาทโดยไม่หักค่าใช้จ่ายรายได้ที่เราจำหน่ายกล้วยไม้พันธุ์ใหม่ตรงนี้เราจะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตั้งใจบริจาคในชุดแรกตรงนี้ก็เหมือนกับว่ารวบรวมเงินนะฮะบริจาคเข้ามูลนิธิในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ท่าน
ครับ
นะฮะชื่อว่ามูลนิธิชีวิตพัฒนาตอนนี้ก็เหมือนกับมีท่านลูกค้าก็มีแฟนคลับนะครับที่ติดตามเหมือนกับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะขายก็รอกันมานานก็เปิดตัวแล้วตอนนี้ก็รวบรวมเงินได้เยอะพอสมควรในระดับหนึ่งก็เป็นที่เหมือนกับกระแสตอบรับก็ดีนะฮะแต่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราผลิตให้ฟรีบริจาคอย่างน้อย 10,000 ต้นตรงนี้ก็เหมือนว่าท่านก็ช่วยกันซื้อช่วยกันทำบุญของท่านเองไม่หักค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็เป็นโซนของปุ๋ยยารักษาโรคก็มีนะฮะอย่างถามว่ากล้วยไม้ทำไมซื้อไปแล้วมันไม่ออกดอกตรงนี้ก็มีมุมดูแลให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนให้ยารักษาโรคตรงนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จใช้ง่ายอยู่ที่ท่านลูกค้าแล้วว่าจะดูแลได้ถึงหรือเปล่าก็คือต้องขยันให้กินปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง
อืม
กล้วยไม้เนี่ยดูแล
ครับ
ไม่ยากนะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจวิธีการดูแล พื้นฐานก็คือรดน้ำทุกวันวันละครั้งนะฮะแสงเนี่ยเขาค่อนข้างจะชอบแสงนะครับชอบติดร้อนเลยล่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้แสงให้ความร้อนเขาเนี่ยโดนแสงประมาณ 50-60% ค่อนข้างชอบอากาศร้อนนะฮะแล้วก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง
ครับ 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 อากาศถ่ายเทสะดวก
พื้นฐาน อากาศก็คือปลอดโปร่งโล่งสบายถ้าอยู่ในมุมอับเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าต้นก็ไม่แห้งนะฮะเครื่องปลูกกับมะพร้าวไม่แห้งเปียกตลอดเนี่ยมันก็จะเกิดความไม่สบายต้นก็จะป่วยเพราะฉะนั้นใช่เกิดเชื้อราเกิดโรค
ครับ เชื้อราเลยครับ ครับ
แทรกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นพื้นฐานคือรดน้ำวันละครั้งอยู่ในที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย
ครับ ครับ
เปียกแล้วมีโอกาสแห้งถึงจะแข็งแรงแต่ถ้าเปียกแล้วอยู่ในมุมอับเนี่ยเปียกตลอดเนี่ยก็เหมือนเราคนเหมือนกันมันก็จะเกิดโรคหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นรดน้ำวันละครั้ง
ครับ
แสงแดดชอบร้อนๆชอบแสงประมาณ
ครับ
50-60% แล้วก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งได้
ครับ
พื้นฐาน3อย่างตรงนี้น้ำแสงปุ๋ย
ปุ๋ย
ตรงนี้ก็ดูแลกล้วยไม้สวยๆได้น้องๆเหมือนกับอยู่ที่สวนเลยนะครับ
ครับผม
ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูแพคเกจจิ้งอีกนิดนึงอย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีวัสดุอุปกรณ์หลายๆแบบ นะ ตรงนี้ของท่านลูกค้านะครับก็มีกระเช้ามาตรงนี้ก็คัดเลือกกล้วยไม้มานะครับก็มาประดับตรงนี้ก็เหมือนกับว่าทางทีมงานเราก็ช่วยจัดประดับให้ตรงนี้นะฮะก็เป็นตรงนี้ก็เป็นสกุลแคทริยาช่วงนี้แคทริยาออกเยอะสวยๆนะฮะตรงนี้ก็จัดออกมาได้ลงตัวสวยดีท่านลูกค้าก็จะคอยคอมเมนต์อยู่ด้วยพอใจหรือยังขยับตรงโน้นนี้ตรงนี้หน่อยนะฮะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราช่วยๆกันตรงนี้เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ให้ท่านลูกค้ามา relax ได้ด้วยนะครับ packaging ก็มีหลายแบบเลยมีกระเช้ากระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่นะฮะกระเช้าก็มีหลายแบบนะฮะ มีเยอะแยะที่ยังเอามาไม่หมดเลยนะฮะมี packaging อยู่ในรถ
มีเก้าอี้ด้วย
น่ารักน่ารักเก้าอี้อะไรเล็กๆแต่จริงๆจุดประสงค์ไม่ใช่เก้าอี้คนนั่งนะอันนี้สำหรับบางทีมีจัดกล้วยไม้เป็น packaging แล้วก็วางไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็นั่งได้ความแข็งแรงก็ยังเอาอยู่นะฮะ
อ๋อนึกว่าของคน ยิงมันก็สั่นๆนะครับ
มีลังไม้ หลายแบบเลยนะฮะ เป็นลังไม้ใหญ่ๆนะ พวก
กากมะพร้าว
กาบมะพร้าวก็มีนะฮะ
ครับ
พวกทาสีนะฮะลังไม้นอกจากเป็นสีไม้ปกติแล้วก็ยังมีลูกเล่นทาสี
ครับ
นะฮะ ตรงนี้ลักษณะตรงนี้เป็นลักษณะลังไม้สามขาตรงนี้เนี่ยไปจัดตั้งกระจายกระจาย
อ่าฮะ นอกจากนี้ยังมีพวกไม้ใบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีมาเสริมนะฮะมีพวกไผ่กวนอิมบ้างนะฮะมีอโกนิมามีสนฉัตรมีพวกปรงเม็กซิกันตรงนี้ก็เป็นมุมสวนหย่อมด้วยสามารถจะมาเบรกพักผ่อนสำหรับบางท่านที่มาแล้วขี้เกียจเดินนะฮะก็เข้ามาเบรกในมุมสวนหย่อมพักผ่อนได้นะฮะตรงนี้ก็จัดเป็นมุมถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมในแลบกันดีกว่า